ในสมัยแรกๆเนี่ยมักจะถามนะครับว่าไอ้พวกไฟฟ้าเนี่ยยังไงมันก็แรงกว่าไร้สาย แต่ว่าวันนี้เรามาพิสูจน์กันว่าเราจะอยู่ในยุคไร้สายแล้วหรือยังนะครับ ผมคิดว่าสว่านตัวนี้อาจจะมาเปลี่ยนเกมของเครื่องมือไร้สายนะ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมซิโรจน์และนี่คือรายการ LABขี้โม้ แขกรับเชิญของเราก็คือ Bosch นะครับ สว่านตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ ซึ่ง Bosch เนี่ยตั้งใจทำออกมามากๆเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับนับว่าเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับใน line up ของสว่าน Bosch นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ครับนั่นคือ Bi Turbo ครับ Bi หรือ B นะครับภาษาเยอรมันเนี่ยแปลว่า2นะครับซึ่งคำว่า2เนี่ยมาจากตัวมอเตอร์รูปแบบใหม่เนี่ยครับประกอบด้วยนะครับแม่เหล็กที่เป็น Neodymium นะครับ magnet นะครับเป็นแม่เหล็กที่ดีที่สุดในท้องตลาดแล้วนะตอนนี้ซึ่ง Bosch ตั้งใจจะพัฒนาใน segment 18 โวลต์นะครับไม่ได้ไปพัฒนาให้เป็นโวลต์อื่นนะครับอย่างแบบหลายๆยี่ห้อเนาะจะเห็นได้ว่าเขาก็จะจบที่ 18 โวลต์นี่แหละตัวท็อปนะสำหรับ Bi ที่ผมพูดถึงก็จะประกอบไปด้วยมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ Procore นะตัวแบตเตอรี่ Procore เนี่ยมันมีข้อดีในการระบายอากาศใช่ไหมมันจะใช้งานร่วมกับเครื่องชาร์จนะครับหรือว่าแท่นชาร์จที่เร็วนะครับทำให้ Bosch เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องมือไร้สายที่ตอนนี้น่าจะชาร์จเร็วที่สุดในโลกนะเขาบอกอย่างนั้นเดี๋ยวไปทดลองกันก่อนว่าจะชาร์จเร็วได้กี่นาทีนะ
3, 2, 1.
หลังจากที่เราคุยกันถึงเทคโนโลยี Bi-Turbo นะมาดูที่ตัวสว่านกันบ้างนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยคือ GSR นะครับกับ GSB 18V-150C นะครับซึ่งทั้ง2ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นคู่แฝดนะเกือบทุกยี่ห้อเนี่ยมันก็จะมีคู่แฝดใช่ไหมมันจะมีแบบกระแทกได้กับไม่กระแทกนะครับตัว GSR เนี่ยแปลว่าไม่มีระบบกระแทกในตัวนะครับส่วนตัว GSB เนี่ยมีระบบกระแทกนะครับมาดูที่ส่วนประกอบแรกกันเลยครับคือหัวของสว่านเนี่ยครับเป็นเหล็กนะครับแล้วก็จะมีภาษาเยอรมันติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะเราสอบถามไปเนี่ยพบว่าตัวหัวเนี่ยผลิตจากประเทศเยอรมันเลยนะครับแล้วก็หัวเป็นเหล็กเนี่ยไอตัวเนี่ยค่อนข้างซีลมาได้ดีนะครับน้ำหรือว่าฝุ่นเนี่ยเข้าค่อนข้างยากแล้วก็หัวคอนยากมากครับอย่างที่2นะครับที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือตัวปรับคลิกของด้ามจับนะครับท่านผู้ชม บางยี่ห้อเนี่ยจะสังเกตนะครับไอตัวด้ามจับเนี่ยมันจะเป็นล็อกให้มาที่องศานี้แล้วก็มาที่องศานี้นะครับแต่ Bosch เนี่ย รู้สึกตัวนี้คิดมาดีคลิกอ่ะค่อนข้างละเอียดนะครับเราสามารถปรับองศาให้เป็นคลิกอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่จะใช้สว่านตัวนี้นะครับเจาะในท่าทางต่างๆเช่น ตัวอย่างนี้นะครับเราสามารถแปลงสว่านให้กลายเป็นเครื่องปั่นสีนะท่านผู้ชมหรือเอาไปขุดดินนะเราก็สามารถใช้ท่านี้ได้ตัวนี้ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับเราจะเห็นพวกสว่านปั่นสีหรือว่าสว่านเจาะเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยก็ท่ามันจะเป็นท่ากลางปีกแบบผีเสื้ออย่างนี้นะครับแล้วก็เจาะเข้าไปอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้ผมชอบนะข้อสังเกตต่อมานะท่านผู้ชมที่เขาเคลมว่าระบายอากาศได้ดีนะตัวเนี้ย เย็นนะครับลมออกแรงมากๆเลยครับท่านผู้ชมตัวเนี้ยรู้สึกว่าแตกต่างนะ แรงจริงๆระบายอากาศได้ดีจริงๆนะครับอันนี้ขนาดดูด้วยตานะยังไม่ได้ไปพิสูจน์กันจุดที่น่าสนใจรุ่นใหม่ของ Bosch เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะตัว GSR ตัวที่ไม่มีระบบกระแทกแล้วก็ตัว GSB ตัวที่มีระบบกระแทกเนี่ยตัวเท่ากันปกติแล้วเนี่ยมันจะมีพวกคลิกเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ของ Bosch รุ่นใหม่เนี่ยปรากฏว่าตัวหรือว่า dimension ตัวเนี่ยพอๆกันเลยนะท่านผู้ชมซึ่งทำให้เราตัดสินใจพวกซื้อกระแทกได้ง่ายขึ้นนะปกติเนี่ยส่วนตัวผมนะผมจะชอบพวก GSR เพราะว่ามันตัวสั้นกว่านะแต่ไม่ใช่สำหรับซีรีส์นี้นะท่านผู้ชมซีรีส์นี้ตัวกระแทกเนี่ยตัวเท่ากับตัวไม่กระแทกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะเลือกใช้แบบไหนนะครับน่าสนใจมากๆเลยครับแต่จริงๆแล้วลิงตัว GSB จะใหญ่กว่านิดเดียวเท่านั้นนะครับจุดที่น่าสนใจต่อมานะครับจุดนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าว้าวอ่ะตัวนี้ angle detection นะครับท่านผู้ชมหรือตัวปรับมุมนะครับตัวนี้นะครับโหมดจะช่วยให้ทำงานง่ายมากขึ้นมากๆเลยครับในลักษณะของที่เราต้องไปเจาะตัวที่มันเป็นมุมองศานะจุดนี้นะครับผมชอบมากๆเลยครับท่านผู้ชมไฟที่อยู่ตรงหัวตรงนี้นะมันจะเห็นชัดเจนเลยตอนที่เราไปทำองศาตอนนี้เราปรับเดี๋ยวผมปรับไว้ที่45องศานะเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่เอียงสว่านนะครับไปที่45องศามันจะเป็นสีเขียวๆนะ หัวของมันนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับจุดเนี่ยแปลว่าตัวสว่านเนี่ยมันทำการเอียง 45 องศาไว้แล้วนะครับ ถ้าเราแบบปรับสัก อันนี้ไปอยู่ประมาณสัก 55 นะ 55 องศาอย่างเงี้ยปั๊บไฟจะเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับ ผมเอียงขึ้นมาอีกทีนี่ 45 องศา มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าทุกท่านเนี่ยจะเจาะสว่านเนี่ยได้ตรง แล้วก็ลดอาการการบาดเจ็บจากดอกสว่านหัก หรือว่างานล่าช้าไปนะ ตรงเนี้ยช่วยได้ดีมากเลย คือจริงๆแล้วมันเป็น detail เล็กๆอ่ะ มันไม่ได้ช่วยแบบว่าต้องมาช่วยเจาะช่วยอะไรนะ แต่ว่ามันช่วยให้เรารู้ว่าตรงเนี้ย 45 องศาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆ ผมว่ามันเหมาะสมนะครับที่สว่านตัวท็อปสักตัวเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่สว่านยี่ห้ออื่นเนี่ยไม่มีนะ ตรงเนี้ย Bosch ก็ทำออกมาได้เยี่ยมมากๆนะ ส่วนต่อไปที่น่าสนใจของสว่านตัวนี้นะครับ นั่นก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับสมาร์ทโฟนนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสมาร์ทโฟนตอนนี้หรือโทรศัพท์มือถือนะมีความสำคัญกับชีวิตเรามากนะครับตอนนี้แน่นอนครับพวกสว่านพวกนี้ก็เข้าไปอยู่นะตัวแอปพลิเคชันของตัว Bosch นะครับมันสามารถปรับระบบ Angle Detector ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับให้เป็นองศาที่ละเอียดมากขึ้นนะครับเป็นตัวเลขนะครับได้ถึง0ถึง90 องศาเลยนะท่านผู้ชมแบบว่าเทคโนโลยีนี้นะครับเหมาะกับบางคนที่ต้องการความแม่นยำมากๆนะครับในการรักษาไว้ซึ่งองศาที่ถูกต้องในการเจาะนะครับมันก็ทำให้มั่นใจในระดับหนึ่งว่าการเจาะเนี่ยมันจะไม่ผิดองศานะครับการเจาะมันจะเจาะเข้าไปได้ตรงๆนะในลักษณะขององศา รวมถึงการปรับไฟนะครับความสว่างของไฟได้ด้วยนะครับ โหมดต่อมานะครับที่น่าสนใจกว่า ทั้ง 2 โหมดนะครับตัวนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวอีกแล้วนะ มากๆเลยนั่นก็คือ Kickback Control นะท่านผู้ชม Kickback Control ของ Bosch เนี่ยนอกจากจะช่วย Safety หรือว่า save เครื่องนะครับยัง save ตัวเราเองด้วยนะ ในกรณีที่เราเกิดการสะบัดของสว่านนะครับแน่นอนครับสว่านตัวท็อปพวกนี้นะครับมันมาพร้อมกับน้ำหนักและแรงบิดอย่างมหาศาลนะแล้วก็โหมด Kickback เนี่ยเขายังจัดมาให้สามารถเลือกเปิดปิดหรือเปิดตัวนี้ได้นะสังเกตง่ายๆพวกไฟ LED ที่เป็นสีนะตอนนี้โอ้โหสว่างมากๆเลยแล้วก็มันจะขึ้นเป็นสีส้มสำหรับ Kickback นะครับตัวนี้ชอบมากๆเลย Safety ดีจริงๆจุดต่อมานะครับหัวของสว่าน Bosch GSR หรือ GSB 18V-150 ตัวนี้นะมันปรับคลิกได้ถึง 25 คลิกนะซึ่งในตลาดเนี่ยปกติแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 20 คลิกอะไรประมาณเนี้ยแต่ตัวนี้นะครับให้มาถึง 25 คลิกซึ่งค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับแล้วก็หัวปรับอยู่ตรงนี้นะปรับโหมดปรับง่ายเกียร์นี้เป็นแบบ basic เลยทุกยี่ห้อจะปรับตรงนี้นะแต่ว่าการปรับโหมดเนี่ยบางยี่ห้อก็ต้องไปหมุนที่ ring ตัวนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับรุ่น GSB ตัวนี้นะครับหรือว่า GSR ตัวนี้นะครับ 1-150 นะมันปรับได้ตรงนี้เลยซึ่งมันจะเห็นได้ชัดมากๆเวลาใช้เครื่องตัวนี้นะครับผลิตที่มาเลเซียนะท่านผู้ชมโดยโรงงานของ Bosch เองนะครับจุดต่อมานะครับมันจะมีตัวคล้องสายให้ตัวนี้นะครับเป็น detail เล็กๆน้อยๆนะผมมองว่ามันก็โอเคอะสำหรับ detail นี้นะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับที่เรามีสายกันตกนะมันก็จะเป็นคุณสมบัติที่ดีเวลาเราเอาไปทำงานที่สูงบนหลังคาอะไรเงี้ยปกติมันจะห้อยแล้วก็มันจะแขวนตรงด้ามจับใช่ไหมบางคนก็จะไม่ค่อยชอบนะครับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวคล้องตรงนี้ให้มันก็จะสามารถคล้องจากตรงนี้ได้เลยนะไม่ต้องไปคล้องที่ตัวด้ามจับนะตัวนี้น่าสังเกตมากครับแล้วก็จุดสุดท้ายนะท่านผู้ชมสำหรับการเคลมนิวตันเมตรที่เยอะที่สุดในตลาดแล้วนะผมถือว่าเยอะที่สุดในตลาดเขาเคลมมาถึง150นิวตันเมตรนะผมจะเปรียบเทียบนะจากที่เราทำการทดลองสว่านที่ผ่านๆมานะอันนี้พูดถึงตัวสเปคเฉยๆนะครับค่ายแดงนะอยู่ที่135นิวตันนะค่ายฟ้าที่เป็น40โวลต์นะยังทำได้140นิวตันเมตรนะครับส่วนค่ายเหลืองเนี่ยได้แค่112นิวตัน นับว่าตัวนี้นะครับเปิดตัวอลังการงานสร้างมากๆเลยมาถึง150นิวตันเมตรเลยนะหลังจากที่เราพูดกันไปยืดยาวกันแล้วเนี่ยเราไปแกะสว่านแล้วก็จะไปทดสอบกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมมอเตอร์ใหญ่มากกว่าลูกเดิมเยอะเลยนะตัวนี้มอเตอร์ bi-turbo นะครับ สำหรับ Labขี้โม้ EP นี้นะท่านผู้ชมผมว่าเราน่าจะถึงเวลาของยุคไร้สายแล้วแหละทุกคนเนี่ยในสมัยแรกๆเนี่ยมักจะถามนะครับว่าเอ้ยไอ้พวกไฟฟ้าเนี่ยยังไงมันก็แรงกว่าไร้สายแต่ว่าวันนี้เรามาพิสูจน์กันว่าเราจะอยู่ในยุคไร้สายแล้วหรือยังนะครับผมคิดว่าสว่านตัวนี้อาจจะมาเปลี่ยนเกมของเครื่องมือไร้สายนะเดี๋ยวไปดูไปเทียบกับสว่านไฟฟ้าของ Bosch เองนะครับก็คือสว่านถึง16มิลลิเมตรนะไอ้สว่านตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มใหญ่ของสว่านไฟฟ้าแล้วแหละโอเคก่อนที่เราจะไปทดสอบเดี๋ยวผมดึงสเปคมาก่อนนะ สำหรับการทดสอบแรกนะครับเราก็จะไปที่การเจาะไม้นะครับใช้ดอกสว่าน 20 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ยาวถึง130ต่อไปเป็นครั้งที่2นะครับผมจะใช้ดอกสว่าน 14 มิลลิเมตรนะแล้วก็ยาว 150 มิลลิเมตร สำหรับการทดลองเจาะไม้ครั้งที่ 3 นะครับ ผมจะใช้ดอกบานพับถ้วยนะ 26 มิลลิเมตรนะครับ เจาะ มาถึงการเจาะปูนนะครับ จะใช้ดอกเจาะปูนขนาด 8 มิลลิเมตรนะครับ โดยตัวที่ทดลองเนี่ยจะใช้ตัวสว่านกระแทกนะ GSB 18V-150C นะครับ ต่อมาเป็นการขันสกรูนะครับ โอเคด่านต่อไปของแลบขี้โม้ของเรานะครับ ก็คือวัดความเร็วรอบนะครับ ผมจะวัดความเร็วรอบระหว่างที่ตัวสว่านทั้งคู่นะครับ เจาะไม้นะ การทดสอบแบบนี้นะครับ น่าจะได้ผลลัพธ์จากแรงบิดที่ตกลงมานะ สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปวัดความร้อนสะสมจากการเจาะนะ สว่านทั้ง2ตัวเนี่ยระบายอากาศได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเทคโนโลยีใหม่ของตัวไบเทอร์โบว่าสมคำที่เขากล่าวอ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมดึงสเปคจากการทดสอบมาให้ดูก่อนนะครับ ผลปรากฏจากการเจาะครั้งแรกนะครับ เจาะไม้นะครับ ที่ใช้ดอกสว่าน 20 มิลนะ แล้วก็ดอกยาว 130 เนี่ย ผลปรากฏว่าตัวไร้สายเนี่ยทำได้ดีกว่าตัวไฟฟ้าอีกท่านผู้ชม ผลการทดสอบที่2นะครับ ในการเจาะไม้ด้วยดอกสว่านเล็กกว่านะ แต่ว่ายาวกว่าเนี่ย เห็นชัดเลยนะครับว่าตัวไร้สายเนี่ยทำได้ดีกว่าตัวไฟฟ้าเยอะเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับพวกโครงสร้างไม้ อะไรประมาณนี้ครั้งที่3นะครับในการเจาะดอกบานพับถ้วยนะครับไฟฟ้าเนี่ยทำได้พอๆกันหรือว่าดีกว่าตัวไร้สายนิดเดียวก็อยู่ที่ 14.21 วินาทีนะครับแล้วก็ตัวไร้สายทำไปได้ 14.69 วินาทีนะครับต่างกันไม่ถึงวินะมาถึงทดสอบเจาะปูนใช้ดอกสว่าน 8 มิลเนาะแล้วก็ไอตัวสว่านboschตัวนี้ทำเวลาไปได้ 5.57 วินาทีนะแล้วก็ตัวไฟฟ้านะทำได้ 5.64 วินาทีนะต่อมาเป็นการขันสกรูนะครับการขันสกรูเนี่ยเห็นชัดเลยว่าตัวไร้สายเนี่ยทำได้ดีกว่าตัวไฟฟ้าเยอะเลยนะครับต่างกันตั้ง 3 เท่านะท่านผู้ชมต่อมานะครับสำหรับการวัดความเร็วรอบจากการเจาะไม้นะจะสังเกตได้เลยว่า torque ของตัวไร้สายเนี่ยเยอะมากๆนะครับความเร็วรอบตกอยู่ไม่เท่าไหร่เองนะแสดงว่าแรงบิดเนี่ยมันยังเหลืออยู่นะท่านผู้ชมตัวนี้ถือว่ามอเตอร์ทรงพลังมากๆส่วนสว่านไฟฟ้านะที่ความเร็วรอบตอนแรกเนี่ย 2,900 กว่ารอบเนี่ยลดลงมาเหลือ 1,526 รอบเองนะแสดงว่าตัวนี้แรงบิดมันแบบเค้นไปแล้วนะแรงบิดมันตกนะครับต่อมานะครับ วัดความร้อนสะสมตัวนี้นะครับ ไม่เกินคำโฆษณาจริงๆครับท่านผู้ชม ตัวนี้ร้อนขึ้นมาแค่ 4 องศานะจากการที่เราวัดความร้อนนะใช้เครื่องวัดความร้อนนะครับส่วนสว่านไฟฟ้าเนี่ยร้อนขึ้นมาถึง 9 องศานะจาก 34 มาถึง 43.8 องศานะครับเห็นอย่างนี้แล้วนะครับแปลว่าตัว bi-turbo หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันช่วยระบายความร้อนได้ดีจริงๆนะมันไม่ได้แค่ลมออกเยอะนะแต่ว่าระบายความร้อนได้ดีอีกด้วยนะเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราทดสอบแล้วก็อธิบายพูดถึงข้อมูลนะพอที่จะเป็น King of Drill ได้หรือเปล่านะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันในระยะยาวๆนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยจัดมาเต็มประสิทธิภาพอ่ะจัดมาเต็มเหนือชั้นพอๆกับพวกสว่านไฟฟ้าแล้วนะถือว่าแจ๋วมากๆเลยการชาร์จแบตเตอรี่เร็วค่อนข้าง perfect นะครับในจุดนี้ส่วนรูปร่างหน้าตาผมไม่คอมเมนต์แล้วกันก็ให้ทุกท่านเนี่ยตัดสินใจว่าสวยหรือเปล่านะแล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนแต่ว่าการใช้งานเนี่ยถือว่าผ่านเลย มีการออกแบบลูกของมอเตอร์เนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆแทนที่boschจะไปพัฒนาให้โวลต์ของแบตเตอรี่สูงขึ้นแต่เขาเลือกที่จะใช้แบตเตอรี่โวลต์เท่าเดิมนะท่านผู้ชมแล้วก็เลือกที่จะไปพัฒนาตัวมอเตอร์แทนนะครับซึ่งข้อดีหลักๆนะที่เห็นอยู่นะครับก็คือเนื่องจากแบตเตอรี่ใช้เซลล์แค่ 18 โวลต์เนี่ยน้ำหนักเบาอย่างที่2นะทุกท่านเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับตัวแบตเตอรี่เดิมของ bosch ได้นะครับคือ 18 โวลต์พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องเปลี่ยนตัวแท่นชาร์จนะไม่ต้องเปลี่ยนแบตใหม่สำหรับตัวทั้งคู่นี้นะครับ GSB 18V- 150 นะคำว่า C เนี่ยมันหมายถึง connection นะตัวเนี้ยมันจะมีชิปบลูทูธให้มาพร้อมกับทุกตัวนะสมมุติเราถ่านหมดนะเราก็สามารถแคะใช้เหรียญตรงเนี้ยแคะออกมาแล้วก็เปลี่ยนถ่านได้มันจะมาให้กับตัวนะแต่บางสินค้าเนี่ยมันก็จะต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมสำหรับสว่านรุ่นที่มันมี C ติดท้ายเนี่ยมันจะให้พวกนี้มาให้ด้วยนะครับน่าจะได้ความรู้หรือว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนผมซีโร่นะครับแล้วก็รายการ LABขี้โม้วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับฉบับหน้าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับiTOOLMARTสวัสดีครับ